ยำแดด
นายยังไม่นอนนะครับ แต่เรามาดูสภาพพระที่เอาให้มาน้องนายเล่นเมื่อกี้นะครับ นี่คือส่วนตัว ส่วนนี้คือหัว เก็บเลยน้องนาย
เกม
เก็บครับ
เกม
เก็บ น้องนายเก็บครับ
เกม เกมคะ
สภาพหัวและตัวอยู่คนละที่นะครับ ใครทำ
ทำพระ
ใครทำพระครับ
ทำพระ ไป
มาเลยขอ เก็บ เก็บ
ขอบคุณครับ
ไม่แต่เองนอนเลย
มัน ไทยไทย ไทย พระ เอาพระ คุณคุณ
ไม่ให้พระละ น้องนายไม่นอนเนี่ย <laughs> เหตุการณ์ก็ยังคงเดิมนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้วอีกนานครับกว่าจะนิ่ง
นอน
ครับง่วงนอนก็นอนเลย
เจน